เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 31 ตุลาคม วันนี้กับรอบค่ำครับมากันที่ข่าวแรกกับรายงานของ Daily Mail ที่ได้ออกมาแชร์ว่า ในตอนนี้บรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเทคนิคของเอริค เทนฮากแล้วครับในการลงสนามแต่ละเกมโดยจากรายงานเพิ่มเติมนะครับระบุว่านักเตะบางคนแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาระหว่างที่อยู่ในห้องแต่งตัว หลังจบเกมที่โดนแมนซิตี้บุกมายำคาบ้าน 3-0 โดยพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเซนเตอร์แบ็กอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟโดนจับไปยืนตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็ให้เซกิโอ เรกิลอนแบ็กซ้ายอาชีพนั้นเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นตั้งแต่ต้นเกม นอกจากนี้ก็ยังถามหาเหตุผลจากเอริค เทนฮากนะครับว่าทำไมถึงจับบรูโน่ แฟร์นันเดสไปเล่นตรงปีกขวา ทั้งที่กองกลางชาวโปรตุเกสรายนี้ก็มักจะมีผลงานโดดเด่นอย่างมากเมื่อเป็นเบอร์ 10 ให้กับทีม ในขณะที่อันโตนี่ซึ่งเป็นปีกขวาขาประจำของทีมก็เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นกับเรื่องวุ่นวายภายในสโมสรนี่ยังไม่จบนะครับวันนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทาง ESPN อีกสื่อดังของอังกฤษโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมาระบุว่าณตอนนี้ภายในสโมสรแมนยูไนเต็ดเริ่มมีความกังวลอย่างมากว่าทีมอาจจะพลาดตั๋วลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้าครับหลังจากผลงานของทีมในซีซั่นนี้ดรอปลงไปอย่างน่าใจหายอย่างไรก็ตามกับรายงานเพิ่มเติมของ ESPN นะครับก็ระบุเพิ่มเติมไปว่าบรรดาบอร์ดบริหารของสโมสรยังคงเชื่อมั่นเชื่อมือในตัวของเอริค เทนฮากด้วยกับโปรแกรมลีก 3 เกมต่อไปก็ถือว่าไม่ยากต่อการต่อกรและก็คว้า 3 แต้ม เมื่อต้องเจอกับคู่แข่งอย่างฟูลแลม ลูตันทาวน์และก็เอเวอร์ตันตามลำดับ ก่อนที่จะมีเกมใหญ่ 2 เกมติดกันหลังจากนั้นก็คือการเจอกับนิวคาสเซิลและก็เชลซีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ESPN ก็ยังมองว่าณตอนนี้เอริค เทนฮากก็ยังคงตกอยู่ภายใต้แรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและแฟนบอลต่างก็ยังไม่ประทับใจกับเรื่องฟอร์มการเล่นแนวทางการเล่นและก็รวมไปถึงการจัดตัวในเกมที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยครับ มาที่ข่าวต่อไปกับรายงานของ Sky Sports นะครับกับเรื่องของเจดอนซันโชและก็เอริค เทนฮากโดยจากรายงานของดาเมชเชสนักข่าวดังของ Sky Sports นะครับได้ออกมาระบุว่ากับสถานการณ์ของเจดอนซันโชณเวลานี้ยังมีความเป็นไปได้ครับที่จะมีการฟื้นความสัมพันธ์กับเอริค เทนฮากขึ้นมาใหม่ ถึงแม้ว่าณตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดทั้งสิ้นก็ตาม พร้อมกับได้เสริมครับว่าอารมณ์ของเจดอนซันโชณเวลานี้นั้นดีที่สุดเลยครับตั้งแต่เขาย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาที่ข่าวต่อไปครับวันนี้บ่อนรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษได้ออกมาเปิดราคาล่าสุดของเอริค เทนฮากกับโอกาสในการถูกปลดจากตำแหน่งกุนซือกองทัพปีศาจแดง ซึ่งก็ปรากฏว่าณตอนนี้เอริค เทนฮากขึ้นมาเป็นเต็ง3เลยครับโดยยืนขนาบข้างกับทางแวงซองกองบานีกุนซือของเบิร์นลีย์โดยกับเต็ง1ณเวลานี้นะครับเป็นของพอล เฮกกิงบอททอมกุนซือของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเต็ง2เป็นของอันโดนี อิราโอลากุนซือของบอร์นมัธส่วนในรายของมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือของเชลซีที่ก็ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นอยู่เต็ง5ครับอย่างไรก็ตามบ่อนเจ้าดังกล่าวก็ยังมองว่าเอริค เทนฮากมีโอกาสขึ้นไปเป็นเต็ง1หรือว่าเต็ง2เช่นกันนะครับหากว่าในเกมกลางสัปดาห์นี้ในศึกลีกคัพกับการเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นแชมป์เก่าเจอทัพสาลิกาดงตกร่วงในรอบนี้ โดยถึงแม้ว่าณตอนนี้เอริค เทนฮากจะเป็นเต็ง3นะครับแต่ก็มีการเปิดราคากุนซือรายใหม่ที่เข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไปของทัพปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเต็งหนึ่งในตอนนี้นะครับเป็นของซีดินซีดานอดีตนายใหญ่ของสโมสรเรอัลมาดริดที่ยังคงว่างงานอยู่ด้วยอัตราต่อรองนะครับล่าสุดคือ 4-1 เต็ง2ครับได้แก่ยูเลียนนาเกลส์มันนายใหญ่ของทีมชาติเยอรมนีที่อัตราต่อรอง 5-1 ส่วนเต็ง3นะครับเป็นของแกรมพอตเตอร์อดีตกุนซือเชลซีซึ่งคงว่างงานอยู่เช่นกันที่อัตราต่อรอง 10-1 ครับในส่วนกุนซือรายที่เหลือนะครับก็มีอันโตนิโอคอนเต้แกเรตเซาเกตและก็ดิเอโกซิเมโอเน่ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของคริส ซาตันกูรูจากทาง Sky Sports ซึ่งเขาได้ออกมาเชื่อว่าในตอนนี้เอริค เทนฮากควรจะรีบปลอกแขนจากกัปตันทีมอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสและตามความคิดของเขานั้นปลอกแขนควรจะกลับมาเป็นกัปตันทีมคนเดิมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์มากกว่าเพราะว่ามีคุณสมบัติความเป็นผู้นำที่ชัดเจนมากกว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสนั่นเองโดยคริส ซาตันนะครับได้ทัศนะถึงเรื่องนี้ว่าคุณลองมองไปที่เหล่าตำนานกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอดีตที่ผ่านมาสิมีทั้งรอยคีน แบรนด์ ร็อบสัน สตีฟ บรูซ เนมันยาวิดิช และก็แกรี่เนวิลซึ่งแต่ละคนที่ผมได้บอกไปก็เป็นกัปตันทีมที่มีอิทธิพลต่อทีมทั้งนั้นพวกเขาแต่ละคนดูมีความเป็นผู้นำเมื่ออยู่ในสนามพวกเขาคือคนที่คุณพร้อมจะรับฟังและให้เป็นผู้นำทีมเดินออกจากอุโมงค์โดยที่คุณรู้สึกว่าพร้อมจะวิ่งฝ่าอุปสรรคไปพร้อมกับเขาแต่ผมไม่เคยรู้สึกแบบเดียวกันกับบรูโน่ แฟร์นันเดสเลยนะผมคิดว่าเขาเนี่ยเหมือนเด็กที่บ่นคนหนึ่งเท่านั้นจริงอยู่ที่เขาเป็นนักเตะที่เก่งมากคนหนึ่งเลยล่ะแต่เขาก็เหมือนเป็นเด็กที่เก่งและก็เอาแต่ใจไปด้วยเมื่อสิ่งต่างๆรอบตัวไม่เป็นอย่างที่หวังก็จะงอนเอาลูกบอลกลับบ้านนี่แหละคือบรูโน่ในสายตาของผมหลังจากนั้นคริส ซาตันก็ถูกถามต่อนะครับว่าแล้วใครล่ะที่เหมาะสมเป็นกัปตันทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปหากว่าต้องรีบปลอกแขนจากบรูโน่ แฟร์นันเดสโดยคริส ซาตันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่าเราปกป้องเอริค เทนฮากมาจนถึงตอนนี้แต่ก็เพราะว่าเอริค เทนฮากนี่แหละที่ให้บรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีเหตุผลหลายประการนะที่ก่อนหน้าแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ลงสนามแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าหากเป็นผมแล้วอยากยืนอยู่ข้างหลังใครมากกว่าในการเดินออกจากอุโมงค์สนามผมขอเลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์มากกว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันเดสนะผมคิดว่าแม็กไกวร์มีความเหมาะสมมากกว่า ต่อเนื่องกับเรื่องปลอกแขนกัปตันทีมของบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับซึ่งวันนี้ก็ยังมีหนึ่งทัศนะจากอดีตยอดกองหลังของเราอย่างริโอ เฟอร์ดินานด์ซึ่งตัวริโอนะครับได้ออกมามองว่าผลงานที่ย่ำแย่ในสนามของแมนยูไนเต็ดก็ทำให้บรูโน่ แฟร์นันเดสถูกตั้งคำถามมากขึ้นเกี่ยวกับภาวะผู้นำที่เขามีด้วยเช่นกันนอกจากนี้ริโอก็มองว่าการที่เอริค เทนฮากต้องรับมือกับปัญหามากมายของสโมสรอยู่แล้วในตอนนี้ทั้งในและก็นอกสนามดังนั้นกับแค่เรื่องกัปตันทีมมันไม่มีความจำเป็นเลยครับที่ต้องมาตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งโดยริโอ เฟอร์ดินานด์นะครับได้ทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางรายการไฟฟ์ที่ช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าผมคิดว่ามันบ้ามากและก็ไร้สาระมากด้วยที่หลายคนเริ่มจะพูดแบบนี้เพราะหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเอริค เทนฮากก็คือเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นนอกสนามมากกว่า เรามีสถานการณ์เหล่านั้นทั้งเรื่องของเมสันกรีนวูดเรื่องของเจดอนซันโชและก็เรื่องของแอนโทนี่ล่าสุดด้วย และตอนนี้คุณก็อยากจะสร้างเรื่องอีกสถานการณ์ขึ้นมากับเรื่องของกัปตันทีมด้วย แล้วคุณก็ลองย้อนดูซิว่ามันส่งผลต่อทีมอย่างไร เมื่อในตอนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ถูกมองข้าม และถูกริบปลอกแขนกัปตันทีมนี่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ของสโมสรเลยนะ ปลอกแขนที่สโมสรฟุตบอลเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่แจ้งข่าวด้วยเหตุผลที่ผิดทั้งหมด และคุณก็ยังต้องการนำเรื่องราวอื่นๆมาถกเถียงกันบ้างหรือเปล่าล่ะ ซึ่งผมไม่คิดว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องเลย เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของทางเฟรดริกลุงเบิร์กอดีตปีกขวาตัวเก่งของอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งตัวลุงเบิร์กน่ะได้ออกมาจวกโรดี้กองกลางของแมนซิตี้ว่าทิ้งตัวเรียกลูกจุดโทษง่ายเกินไปครับในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมา ด้วยเขามองว่ากรรมการในเกมนี้นกหวีดหวานไปหน่อย นอกจากนี้เมื่อรู้ว่ากรรมการในห้อง VAR เป็นไมเคิลโอลิเวอร์ก็ถึงบางอ้อเลยครับสำหรับลุงเบิร์กทั้งนี้เฟรดริกลุงเบิร์กได้ทัศนะถึงจังหวะดังกล่าวว่าผมไม่ชอบเลยเรื่องแบบนี้ โอเคแล้วว่าอีกฝ่ายอาจจะเอาแขนมาโดนเขาก็จริง แต่ว่าโรดี้หนักตั้ง 90 กิโลกรัมเชียวนะ คุณจะบอกตามตรงไปก็ได้ว่าเขาพุ่งล้มนั่นแหละ และที่ผ่านมาการทิ้งตัวแบบนี้มันก็มักจะได้ผลแค่ฟุตบอลสเปนเท่านั้น ผมไม่อยากให้มีการเล่นฟุตบอลแบบสเปนมาเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกเลย ผมดูอยู่แล้วผมก็รู้สึกหัวเสียเล็กน้อยนะกับจังหวะนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นผมก็รู้มาว่าคนที่ดูแลห้อง VAR ก็คือไมเคิลโอลิเวอร์ดังนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่สุดท้ายแล้ว พวกเขาจะตัดสินให้มันเป็นลูกจุดโทษ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม